อยู่ไหมฮะ สู้ไหม
ก็ ยังสู้ยังสู้ยังสู้
โอ้ย สู้ต่อนะฮะ
ยังสู้ต่อนะฮะ ถึงแม้ว่า
ของคุณจุ้ย stop stop เท่าไหร่พี่จำไม่ได้
stop เนี่ยผมถอยไปที่ แปดหกศูนย์ ครับ
อ๋ออีกสิบจุดนะ อืม
ใช่ ใน time frame daily ครับผม
โอ้ยังเหลืออีกสิบจุดคุณจุ้ยเอ้ย <laughs> อ่ะ
ครับผม
มาจัดมาตอนนี้เป็นเช่นไรสำหรับ เอส ห้าสิบ ซีรีส์สองสาม
ก็ daily เนี่ยก็ยังแนะนำถือต่อไปก่อนนะฮะตราบใดที่ยังไม่หลุด
ครับ
แปดหกศูนย์ นะก็ยังลุ้นสำหรับขา long นะครับ
อืม
ส่วนเทรดเล่นสั้นใน time frame
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงนะฮะ
สั้นวันนี้นะ สั้นสั้น สั้นวันนี้นะฮะ
หนึ่งชั่วโมง ตอนเช้าเนี่ยมาลงมาโซนล่างพอดี
อืม แปดอะไร
แถวแปดเจ็ดศูนย์
ก็ลองใช่ไหมฮะ
ข้างบนเนี่ย ข้างบนเนี่ยแปดแปดศูนย์ ข้างล่างแปดเจ็ดศูนย์ แล้วก็มีค่ากลางเนี่ยอยู่แถวแปดเจ็ดห้านะครับ นั่นหมายความว่าเอ่อแปดเจ็ดสองก็ยังอยู่ในโซนในการเปิดลองครับ
คุณค่ะ อืม
สำหรับเทรดเลนสั้น
แล้ว stop ตรงไหนครับ
stop ก็คือเมื่อหลุดแปดเจ็ดศูนย์
หลุดไหมวันนี้
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แต่ช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ ช่วงบ่ายจะมีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของฝั่งยุโรป หลายประเทศเลยนะฝรั่งเศส
ค่ะ
เยอรมัน ยูโรโซน รวมถึงอังกฤษด้วยนะครับ คาดว่าน่าคาดว่าน่าจะออกมาดีนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
ก็เลยคิดว่า อืม เราอาจจะเห็นผลการดีดกลับ ของตลาดหุ้นบ้านเรารวม เซ็ต ห้าสิบ ด้วยนะช่วงช่วงบ่าย
ครับ
ครับ
อ่ะ ก็ย่อลองถ้าเป็นประมาณนี้เนาะทำเป็นสั้นๆ
ใช่ ครับผม
อืม ทีนี้มีหุ้นของท่านเทพคำนวณอะ
ครับ
มาลี มาลีเป็นยังไงบ้างเมื่อเมื่อวานเมื่อวาน
อ๋อเห็นแล้ววันนี้ โอ้โห
โอ้โห ต้องเขาเรียกอะไรยกน้ำแดงให้ท่านเทพคำนวณ
ต้องยกน้ำชาเลย
อ๋อ น้ำแดงหรือน้ำชา อ่ะ ทีนี้เป็นยังไงเป้าหมายค่ะคุณจุ้ยอ่ะดูนักทุนเขาบอกว่าจะให้ซื้อคัมภีร์หุ้นได้ละใครที่ตามนะ หุ้นมาลีของท่านเทพ
ล่าสุด เก้าบาทเจ็ดสิบห้า เอ่อ เอามองในแง่ของ volume ก่อน ถ้ามองในแง่ของ volume เนี่ยก็ ก็ยังไม่ตกนะฮะ
อ่า
ยังไม่ตก volume ส่วนจุดหนี แปดบาทเจ็ดสิบห้า
อืม
จุดนี้นะฮะ แปดบาทเจ็ดสิบห้า เอ่อ วิธีการเอาราคาปิดบวก วันนี้เป็น เป็น เป็น เป็นจุดหนีโดยเอาราคาปิดของเมื่อวานนี้มาคิดนะ ส่วนวันนี้เนี่ยก็วันถัดไปเนี่ยก็ต้องเอาราคาปิดของวันนี้เนี่ยมาคิดนะครับ
อืม
ราคาปิดนะ
ครับ
ลบ ศูนย์จุดสี่
ค่ะ
ก็จะได้ เอ่อ trailing stop ที่ตามราคาเข้าไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
ส่วนเป้าหมายเดี๋ยวขอดู weekly หน่อยว่าเป้าหมายแรกก็ใกล้แล้วนะฮะ เป้าหมายตรงนี้แถวแถวใกล้ๆสิบบาท
เก้าแปด เก้าแปดนะเมื่อวานแกก็ให้เก้าแปด
แถวแถวโซนนี้ใกล้ๆสิบบาทนะฮะ เฉียดฉิวสิบบาทเนี่ยแหละฮะ
อืม อืมอ่ะ
ครับ
ใครที่ตามชาชาชาแก๊งชาชาชาเมื่อวานนะฮะอ่าก็ประสบความสำเร็จหนึ่งตัวหุ้นมาลีนั่นเองนะคะอ่าใครที่รักและชอบหุ้นมาลีอยู่ไหนมีใครบ้างเอ่ยไม่มีใครตามเลยของมันเลยถูกไงถ้าตามแล้วมันจะไม่ถูก <laughs> แล้ว โอ อาร์ ของคุณจุ้ยล่ะเป็นยังไงบ้างฮะอัปเดตโออาร์
โออา ร์ โอ อาร์ น่าจะทรงๆวันนี้นะครับ ล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบ บาทครับ ย่อลงมาเล็กน้อยจากราคาปิดเมื่อวานนี้ครับผม
อ่าได้เลยอ่ะมาเราอัปเดตหุ้นเมื่อวานกับคุณจุ้ยนั่นเองนั่งถึงค่ะ
ครับ
ส่วนทางด้านเอ่อคำถามหุ้นนักลงทุนนะฮะอ่ามาเมื่อวานก็มาหุ้นตัวนี้นะฮะกำลังฮิตกันเล่นกันนะฮะดิโต้นั่นเองนะฮะอ่ามีคำถามเมื่อวานด้วยอ่ะเชิญกัน
ดิโต้
อืม
อืม มันลี่โซนล่าง weekly weekly มองเป็นชุดกลับตัวแล้วนะฮะ
อืม
วีคที่แล้วปิด ยี่สิบหก ปิดเหนือ ยี่สิบสามเก้าศูนย์
ค่ะค่ะ
อ่ะ weekly โอเคละ Daily Daily ก็ยังดีอยู่นะฮะ
ค่ะ
อ่า มีลักษณะการยกโลแล้วก็เบรกหายไปละ ทีนี้จุดนี้ จุดนี้ยี่ ยี่สิบ ยี่สิบห้าห้าศูนย์ จุดนี้ ยี่สิบห้าห้าศูนย์ ส่วนโซนเป้าหมาย แถวแถวแถวสามสิบครับ พี่ม่อนขอเสียงหน่อยครับ
เดี๋ยวพี่จะจดให้กับนักทุนนะฮะเพราะมีถามมาหลายวันละเอาจุดนี้เป็นหลักเลยนะยี่ห้าห้าศูนย์อ่ายี่ห้า
ใช่ ยี่ห้าห้าศูนย์
อ่าอ่าเดี๋ยวจดไว้ให้นักทุน เพราะว่าเดี๋ยวคุณเล็กนะฮะเวลากระแทกมันจะแรงสามสิบบาทเป้านะ
ครับ
เอาจุดนี้ตาย อ่า จุดเป้าอ่ะ ได้ได้ครบนะนักทุนนะ ดิโต้จุดนี้เอ่อตามเทคนิคแล้วมันมีสัญญาณกลับตัวตามเทคนิคนะคะนักทุนตอนนี้ในเรื่องราวของตลาดเองก็มีทั้งเทคนิคแล้วก็พื้นฐาน ตอนนี้เล่นเทคนิคอย่างเดียวนะฮะ ดิโต้จุดนี้ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ เป้า สามสิบ บาท ใครที่เล่นหุ้นตัวนี้ ก็แคปไว้เลยเนาะจะได้มีทางหนีที่ไล่เนาะเพราะพี่ม่อนเห็นถามมาหลายวันละอ่า ถ้าใครถามอีกไม่จดไว้เดี๋ยวพี่ม่อนพี่ม่อนจะให้นักทุนช่วยตอบเลยนะ <laughs> จุดนี้ยี่สิบห้าเป้าสามสิบบาทนั่นเองนะคะทุกคนค่ะอ่า ประมาณนี้ ต่อไปอีกตัวหนึ่ง Y วาย จี จี ค่ะคุณจุ้ยคุณเกม เกมมี่ ซื้อได้ไหมฮะ
มันนี่อยู่โซนล่างไม่ค่อยน่ากลัว Weekly ถ้า week นี้ปิดเหนือเจ็ดบาทหกสิบห้า มองเป็นชุดกลับตัวได้ ล่าสุดเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าเพราะลุ้นได้
ค่ะอ่า
ลุ้นได้ weekly นะฮะ มาดู daily daily ก็ก็ยัง
อืม
ก็ยังได้นะฮะ เขาก็ยก
ค่ะ
step ของเขามาเรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วก็ล่าสุดก็เบรก ข้างบนขึ้นไป แล้วก็เอ่อชุด break volume สังเกตว่า ชุด sideway ตรงเนี้ยนะครับ volume เบาๆ และเมื่อใดที่มีการเบรกออกไป
อืม
volume ตามไปด้วย ก็ถือว่า ดี stop เอา stop ก่อน
ค่ะ
เจ็ดบาทสามสิบ
อืม
นะฮะเป้าหมาย ตั้งแต่ แปด บาทถึง แปดบาทห้าสิบ ครับ
ค่ะอ่าได้ค่ะ อ่ะ ตามเทคนิคนะฮะ มาลีนี่เขาเล่นจากเมื่อวานแล้วฮะ คุณเฟรนนะฮะขอเอากำไรแค่นิดเดียว เพื่อไปซื้อหนังคัมภีร์หุ้นจ้ะ <laughs> อ่ะแหมเจ็ดล้านเองกับหุ้นราคาไม่ถึงสิบบาท เจ้าเดียวก็ปั่นได้ นี่สงสัยเป็นขายใหญ่แน่เลยนะฮะ <laughs> คุณเฟรนเนี่ย <laughs> ได้เลยอ่ะอีกท่านหนึ่งบอกว่า เอส ไอ เอส บี ค่ะ กับ F ตัวเดียวพอละ เอส ไอ เอส บี นะ เอส ไอ เอส บี ก็เป็นหุ้นฮิตที่นิยมกันมาช่วงหนึ่งเนาะ
มันนี่อยู่โซนบนกลางๆ
อืม
weekly weekly มีม้วนกลับแล้ว
อืม
เมื่อวีคที่แล้วปิดเหนือ สามเอ็ดห้าศูนย์ อ่ะก็ถือว่า อ่า ได้ลุ้นกลับมาได้ลุ้น Time Frame Daily มีมีเบรกไปแล้ว
อ่า
อืม ก็พอตามได้แต่แต่อาจจะให้น้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
เพราะว่ามันอยู่กลางๆ มันไม่ได้ภาพ monthly มันอยู่กลางๆนะครับ ทีนี้จุดหนี
ค่ะ อ่า
จุดหนี สามศูนย์ห้าศูนย์
อืม <coughs> ได้เลย
เป้าหมายอาจจะ อืม ห้าถึงสามแปด
ค่ะ
ห้าถึงสามแปด ครับผม
อ่านักทุนบอกว่าสตรีมมิ่งแท่งเทียนวันจันทร์หายอุ้ยเขาไม่ได้ดูสตรีมมิ่งนะเชยอ่ะเขาไปดูกราฟอันเนี้ยเขาดูกราฟ เอส เพน กับกราฟอะไรนะฮะ <laughs> TradingView กันแล้วเชยไปดูกราฟสตรีมมิ่งอ่าแต่ว่าแท่งเทียนสตรีมมิ่งหายเชยจังเลยตัวเองอ่ะอีกท่านหนึ่งบอกว่าเอ่อ เจ เอ็ม ที ปฏิรอเราตอบไปแล้วเนาะ เจ เอ็ม ที
เจ เอ็ม ที Monthly โซนล่างนะครับ
อืม
เอ่อ มาเผชิญแนวรับแถวๆ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดเป็นชุดกลับตัวนะฮะสำหรับแต่ก็อยู่โซนล่าง
ค่ะค่ะ
ขอดู weekly หน่อย
อืม
weekly ก็ ยังไม่เป็นชุดกลับตัว นะครับ ถ้าจะให้ดีอย่างน้อย ซึ่งซึ่งอาจจะยากนิดนึง อย่างน้อยเนี่ย ชุดตรงเนี้ยที่มีอยู่สามแท่งสาม week เนี่ย มันมีลงมาหนึ่งแท่ง
อืม
แล้วก็มีหางยาวหนึ่งอัน ทางที่ดีเนี่ย มันควรที่จะต้อง week เนี้ยปิดบวกให้ได้
ค่ะ
ถ้าแบบเนี้ย ก็ลุ้นได้
กลับตัว
แต่ตอนนี้มันยังมันยังไม่
อืม
มันยังไม่สมบูรณ์
ค่ะ ถ้างั้นไปดู
ทีนี้ ขอดู daily นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เออ ค่ะเชิญค่ะ
daily daily ก็ เริ่มมาบ้าง เบรกเหนือยี่หกห้าศูนย์ daily มีสัญญาณซื้อเล็กๆนะฮะเล็กมาก ก็คือเบรกยี่หกห้าศูนย์ไปแล้ว คือกำลังจะบอกว่าถ้าจะตามก็ก็พอตามได้ด้วยสัญญาณกลับตัวใน time frame daily เล็กๆ บวกกับเอ่อ monthly weekly มันอยู่โซนล่าง แต่ monthly weekly ยังไม่ใช่ชุดกลับตัวนะ อ่าแต่มองว่าเอ้ยมันอาจจะเสี่ยงน้อยนะครับ ทีนี้จุดหนีก็ต้อง low เขาเลย ยี่สามสามศูนย์
อ่าอืม
นะฮะ stop นะฮะ ยี่ ยี่สิบสามจุดสามศูนย์
อืม
เอ่อส่วนส่วน เป้าหมายก็ให้ดูแถวแถว สามสองเจ็ดห้า
ค่ะ
สามสองเจ็ดห้าครับผม
อืมอ่ะได้ค่ะ ต่อไป ยูโต้อะไรเออหมื่นหนึ่ง เจนที่ต้องหาครอบครัวเขาอีกตัวหนึ่งเจมาร์ใช่ไหมฮะอ่าเจมาร์ เจมาร์เจมาร์ เจมาร์นะ
อยู่โซนล่างเหมือนกัน แต่เจมาจะดูดีกว่า
อืม
ตรงที่ว่า เดือน แปด เดือนแปดปิดเหนือยี่สิบเอ็ดหนึ่งศูนย์ชุดกลับลงมา
<clears throat>
นี่คือแท่งนี่คือแท่งเดือนแปด ปิดเหนือชุดนี้ไป
อืม
และชุดที่ย้อนกลับมาเนี่ยไม่หลุด low เพราะฉะนั้น monthly ถือว่าโอเค เจมาดูดีกว่า
ค่ะ
เจ เอ็ม ที นะฮะ พอมาดู weekly ก็มีชุดเบรกไปแล้วหนึ่งชุดนะ ก็คือโซนนี้ แล้วก็ชุดที่วกกลับมาเนี่ย ก็ยังไม่ไม่ถึงกับหลุด low นะครับ เพราะฉะนั้น เจมาดู pattern ได้ลุ้นกว่า
อืม
ส่วน Time Frame Daily เนี่ย ก็มีชุดเบรกไปแล้วก็คือเบรกสิบห้าห้าศูนย์ นะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นจุดที่ follow นะฮะ เบรกสิบห้าห้าศูนย์ก็
อืม
follow ทีนี้ จุดหนีมันอาจจะลึกนิดนึง สิบสี่หกศูนย์ ไหวไหม
ค่ะ
stop สิบสี่หกศูนย์ ส่วนเป้าหมายทางด้านบน
อืม
โซน สิบแปดห้าศูนย์ถึงสิบเก้า
ค่ะค่ะอ่ะได้ค่ะ
ครับ
ส่วน เค ที บี อ่ะอีกตัวหนึ่ง เค ที บี นะฮะ
อืม monthly อยู่โซนบน weekly โอ้โห weekly ยังไม่ฟื้นนะฮะ คือตั้งแต่หลุดหลุดโซนเนี้ย แล้วก็หลุด พยายาม rebound ไปไม่พ้น แล้วก็ทำ low ใหม่ เพราะฉะนั้น weekly เค ที บี ยังไม่ฟื้น แล้วก็เอ่ออยู่ทางด้านบนด้วยนะฮะ Daily ก็ยังไม่ฟื้น เพราะนั้นไม่ซื้อครับ
ตัวหนึ่งนะ Advance อ่าสลับกันนิดนึง YouTube กับ Facebook
Advance ติดโซนบน Monthly อืม
โอ้มันรี่เลยนะ เล่นแรงนะ
Weekly Weekly ยังไม่ค่อยดี
จ้ะ
Daily ก็อืมก็ยังฮะ
อืม
สรุปยังไม่ซื้อครับ
ครับผมอืมเอ่ออีกตัวหนึ่งกล้าแนะนำนะเซเซเว่นอัพเซเว่นอัพหุ้นเล่นนะฮะทุนหุ้นเล่นเทคนิคเทคโน
Monthly โซนล่าง Weekly อืมอืมจะได้ลุ้นไหมเอ่ย ตรงนี้ volume ขึ้น จังหวะย่อ volume ลด ทีนี้เนี่ย การย่อลงมาย่อได้ แต่ณปัจจุบันต้องไม่หลุด สามเจ็ด ตังค์ตรงนี้ ศูนย์จุดสามเจ็ด ถ้าไม่หลุด มันก็พอลุ้นได้ แต่องค์ประกอบเพิ่มเติมก็คือต้องไปยืนเหนือ สี่สิบสาม ตังค์ให้ได้ก่อน ถึงจะมองดูดีขึ้นสำหรับ time frame weekly ต้องต้องรอนิดหนึ่งอ่ะขอดู daily หน่อย มันเริ่มมีอากับอาการแล้วหรือยัง เมื่อวานนี้ โอ้ volume ขึ้น แล้วก็เอ่อปิดเหนือ สี่สิบ ตังค์ก็ใช้คำว่าอะไรเดีย พอได้ลุ้น จุดหนีไม่ไกลมาก stop นะฮะ สามสิบเจ็ด ตังค์เป้าหมาย สี่สิบห้า ตังค์ถึง ห้าสิบ ตังค์ สี่สิบห้า โซนนี้นะฮะ ศูนย์จุดสี่ห้า ถึง ศูนย์จุดห้า ครับ พี่พี่มั่นขอเสียงหน่อยครับ
บอกว่าโอ้โหนักลงทุนในรายการพี่ม่อนใจกล้าบ้าบิน ขอหุ้น เจ เค เอ็น ฮะ <laughs> สุดยอดอ่าช่างกล้าถามนะ คนที่เล่นหุ้นแบบนี้ ช่างกล้าถาม ปกติเขาไม่ถามใครนะ <laughs> อ่ะคุณจุ้ยช่างกล้าตอบก็เชิญ เจ เค เอ็น กล้าถาม คุณจุ้ยจะกล้าตอบหรือเปล่า
เอ่ อถ้าใน time frame daily เนี่ยมันก็มีฐานอยู่แถวแถวหนึ่งบาท
ค่ะ ปิดแก็บเหรอ แก็บกระโดดลงมาใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ แถวแถวหนึ่งบาท
อืม
ทีเนี้ย อืม จะจะไหวหรือเปล่า ตอนนี้เจ็ดสิบแปด
อ๋อมีคนรับตอนยี่สิบห้าตังค์ไปเจ็ดร้อยกว่าล้านหุ้น โอ้ยตอนนี้ก็ได้กำไรอื้อซ่าแล้ว ได้กำไรร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ อ๋อมีคนเล่นเล่นยี่สิบห้าตังค์ลงทุน
ใช่
เมื่อวันที่สิบหกอ๋อ เจ้ามือ เมื่อวันที่สิบสี่ เจ้ามือมีทุนเจ็ดร้อยยี่สิบล้านหุ้น คุณพระ ใช้เงินเท่าไหร่อ่ะยี่สิบห้าตังค์อ่ะ ก็เจ็ดร้อยยี่สิบห้าล้านก็เงินอะไรพันล้านหุ้นก็เท่าไหร่อ่ะสองร้อยห้าสิบล้านอ่าคุณพระมีเจ้ามือ ตัวนี้รับของไปยี่สิบห้าตังค์นะ นั่นแหละที่คุณจุ้ยโดเดให้ดูใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ upside มัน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 
ไปเขาเล่นเองเก็บเอง
ไม่รู้สิ
เก็บเงินเองไปเถอะ
<laughs>
<laughs> นักทุนบอกอยากการศรัทธา
ไม่รู้สิ
<laughs> แต่แล้วเพิ่งมองเห็น นี่เขาเจ้ามือเขารับของไปเจ็ดร้อยกว่าล้านหุ้นนะ ราคายี่สิบห้าตั้ง เจ เค เอ็น โอ้ อ่ะนักทุนบอกใช้สตรีมมิ่งเชยเราเหรอ ใช้ไลน์โปรแกรมค่ะ <laughs> สตรีมมิ่งเป็นโปรแกรมฟรีนะดูนะก็แล้วกันสตรีมมิ่งของตลาดนะ
แต่ถ้าดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย จุดหนีมันก็คือ ศูนย์จุดหก
อ่าไม่ขาดศรัทธานักลงทุนไทย
ศูนย์จุดหก
เจ้ามือตั้งวงมา อ่า <coughs> โอ้เพิ่งเหลือบเห็นนะ พี่ว่าก็เพิ่งเห็นอ่ะ ประมาณนี้นักทุนหนีตายหกสิบตังค์นะ
ใช่
ไม่ขัดศรัทธานักทุนไทย กล้าถามจุ้ยก็กล้าตอบน่ารักมากเลยคุณจุ้ย ท่านหนึ่ง อืม เจ เค เอ็น ค่ะเอ่อดู โอ้ว่าอัพนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะว่าอัพว่าอัพ
ว่าอัพ
ค้างครับค้างครับ <laughs> เพียงทุนบอกค้างครับ โอ้ยไปดูใน Facebook ได้ด้วยนะ ตายละช่วงเข้าได้เข้าเข็มค้าง
ว่าอัพมันลี่อยู่โซนล่าง Weekly เริ่มมา Daily ก็มาสักพักหนึ่งแล้ว เอ่อ ยังไงดี คือถ้าจะซื้อเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูก่อนว่า ชุดที่ย่อลงมาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ วันเนี่ยนะครับ เอ่อ มันจะมีวันไหนเนี่ย ปิดบวกในแท่งถัดมาหรือไม่ แล้วค่อยซื้อ สิ่ง สิ่งที่ผมอยากเห็นนะ อ่ะ สมมุติ อ่ะ ปิดแดงลงมาเรื่อยๆ สมมุติ ขอมีสักวันหนึ่งก่อน ปิดบวก ซึ่งเงื่อนไขเนี้ย จะต้องเกิดขึ้นโดยที่ เอ่อ ไม่หลุด สามบาทหกแปดด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบ โอ้โห แดงแดงแดงจนทั้งหลุด สามบาทหกแปด ไม่ใช่นะฮะ เงื่อนไขก็คือต้องไม่หลุด สามบาทหกแปด แล้วมีสักหนึ่งแท่งหนึ่งวันปิดบวก แล้วค่อย follow ครับ
ได้ได้คุณจุ้ยค้างอยู่ไม่เป็นไร ไป ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณจุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณจุ้ยยังให้สู้ต่อนะคะในส่วนของ เอส ห้าสิบ Series Z นะคะ Stop Loss Time Frame Day แปดหกศูนย์ นั่นเองนะคะนักทุน